ก็ ก็ขอเจริญพร ญาติธรรมชาว เฟซบุ๊ก ชาวอินเทอร์เน็ตทุกช่องทาง ทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็เป็น เช้าของวันอาทิตย์ พระภิกษุสงฆ์ แห่งวัดหนองไม้ ก็ได้ สวดมนต์ทำวัดเช้า ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ ท่านก็ได้ เจริญสมถวิปัสสนา ก็ขออนุโมทนา ในกุศล ที่ท่านได้ตั้งใจบำเพ็ญขึ้นอย่างดียิ่ง ไม่ว่า จะได้มากหรือได้น้อย ก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้เราตั้งใจ เอาไว้ว่า เรา จะ สร้างความดีสร้างบุญสร้างบารมี ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะ มีความสามารถ มีศักยภาพของเรา และ เมื่อเรา ตั้งใจทำความดีแล้ว เราก็ ทำไป ความดีก็จะสะสมไป เหมือนต้นไม้ที่สะสม อาหาร สะสม เซลล์สะสมโมเลกุลให้เจริญเติบโต และในที่สุดก็ออกดอกออกผลได้ อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ พระอาจารย์ก็จะ บรรยายธรรม ใน หัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง ความทรุดโทรมแห่งสังขาร จะยก พุทธโอวาท ของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงเอาไว้ก่อน เสด็จดับขันธปรินิพพาน ที่พระพุทธองค์ได้ทรงเมตตาแสดงเอาไว้เมื่อ สองพันหกร้อย กว่าปีก่อน ได้นำหยิบยกมา แสดงให้ท่านทั้งหลายผู้มีวาสนา ได้สดับรับฟัง และ เอาไปพิจารณา เพื่อให้เกิด ความรู้แจ้งเห็นจริง แห่งสติและปัญญา ตลอดถึงจิตวิญญาณ ที่ให้เกิดความสว่างกระจ่างแจ้ง จนเป็น สภาวะแห่งพุทโธ คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ซึ่ง พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดง หลักธรรมเอาไว้ดังต่อไปนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จงดูกายอันนี้เถิด ฟันหัก ผมหงอก หนังเหี่ยวเหี่ยวยานยาน มีอาการทรุดโทรมให้เห็นอย่างเด่นชัด เหมือนเกวียนที่ชำรุดแล้วชำรุดอีก ได้อาศัย แต่ไม้ไผ่ มาซ่อมไว้ ผูกขนาบคาบค้ำไว้ ยืนนานไม่ได้สักเท่าไร การแตกสลายย่อมมาถึงเข้าสักวันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งเถิด อย่าคิดยึดสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย แม้ตถาคต ก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น นี่คือ พุทธโอวาท คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ทรงแสดงเอาไว้ก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พุทธโอวาทนี้ พระพุทธองค์ ได้ทรงแสดง ให้ พุทธสาวกมองเห็นกายของพระองค์ ตอนที่พระชนมายุได้แปดสิบพรรษา ก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระองค์ บอกพระภิกษุสงฆ์ว่า จงดูกายอันนี้เถิดหมายถึงกายของพระองค์ ฟันหัก อายุแปดสิบแล้ว ฟันหัก ผมงอก ดูอย่างพระอาจารย์นี่ ฟันก็ ซ่อมแล้วซ่อมอีก นะหักไปบ้างก็มีถ้าไม่ซ่อมไม่ดูแลป่านนี้ เกือบจะหมดปากแล้ว ห้าสิบกว่าแล้ว เรื่องผมไม่ต้องพูดถึง ห้าสิบเอ็ดนี่ก็งอกทั้งหัวแล้ว คิ้วก็งอก หนวดเขาก็งอกหมดแล้ว นะพระพุทธเจ้าแปดสิบ นะ ชี้ให้พระสาวกดูตัวเอง ดูพระองค์ หนังเหี่ยวเหี่ยวยานยาน นะนึกถึงยายเราเนี่ย อายุแปดสิบ มีอาการทรุดโทรม ให้เห็นอย่างเด่นชัด เห็นชัดไหม เราเห็นยายเราชัดไหม เห็นปู่เราชัดไหม เห็นตา เห็นย่าเรา ช่วงอายุแปดสิบเก้าสิบ เห็นไหมความจริงมันเป็นยังไง อ่า เหมือนเกวียนชำรุดแล้วชำรุดอีกนะ ที่อาศัยแต่ไม้ไผ่ขนาบซ่อมมาไว้ นะ ผูกขนาบคาบไว้ นะ ก็เหมือน รถเก่านะ ที่จะต้องซ่อม ต้องเสีย เดี๋ยวไอ้นู่นก็ดังเดี๋ยวไอ้นี่ก็หลุดเดี๋ยวไอ้นั่นก็ผุเดี๋ยวไอ้นี่ก็ เสื่อม นะ ก็เหมือนกัน เดี๋ยวก็ เข่าก็แก๊บก็แก๊บก็แก๊บ นะ เดี๋ยวก็ปวดหัวเดี๋ยวก็ปวดหลัง เดี๋ยวก็เจ็บตา เดี๋ยวก็ปวดฟันสารพัด นะก็ต้องซ่อมต้องแซม ต้องปะต้องผูกต้อง ยาต้องอุด รอยรั่ว นะ บางคนตื่นมาต้องคว้า ถุงยาก่อนเลย นะ ก่อนนอนก็ต้องกินยาก่อนอาหารก็ต้องกินยา นะไม่ยาก็รั่ว ไม่อุดก็รั่ว นะ ยืนนานไปได้สักเท่าไหร่ ตอนนั้นพระพุทธเจ้าอายุ แปดสิบ แล้วตอนที่ พระพุทธองค์ ปลงสังขาร ก็ ก่อน ก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานสามเดือน นะ ก็ก่อน ก่อนอายุแปดสิบปีเต็มสามเดือน นะ ก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบเก้าปี เก้าเดือน พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงพุทธโอวาทนี้ ถ้าตีเป็นปีก็แปดสิบนั่นแหละนะ ตีเป็นปีก็แปดสิบ นะ ก็ต้องแตกสลายไป ในไม่ช้าหรอก นะ การแตกสลายจะมาเข้ามาถึงสักวันหนึ่ง นะพระพุทธองค์ได้ทรง มีเมตตาตักเตือนภิกษุทั้งหลาย พุทธบริษัททั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งเถิด เห็นไหม พระพุทธองค์ให้ พวกภิกษุเนี่ย มีศีลธรรมเป็นที่พึ่ง นะ ปฏิบัติธรรมเอาไว้ ทุกคืนวัน มีความภาคเพียรเอาไว้ เจริญสติสมาธิปัญญาเอาไว้ นะ ศีลสมาธิปัญญา จะต้องมี เป็นที่ยึดเหนี่ยวประจำใจ นะอย่าได้ เกลียดค้านอย่าได้ ผัดวันประกันพรุ่ง อย่าได้ละเลย ด้วยความประมาท เธอ จงมีธรรม ที่เป็นอุดมการณ์เอาไว้ในใจ นะ เพราะ แม้แต่ ตถาคต นะ ก็เป็นเพียงผู้บอกทางให้เท่านั้น อย่ายึด สิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย นะ เพราะ การยึดสิ่งอื่น เป็นที่พึ่ง มิได้นำมาซึ่งการพ้นทุกข์ อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น เธอทั้งหลาย จงมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งเถิด เธอจะ พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง แม้แต่ตถาคต ก็ เป็นแต่เพียงผู้บอกทางให้เท่านั้น แม้แต่พระพุทธเจ้า ก็ต้องเสด็จดับขันธปรินิพพาน นับภาษาอะไร กับการที่เราจะไปยึดสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง จะไปยึดพ่อแม่เป็นที่พึ่ง ไปเกาะพ่อเกาะแม่กินเดี๋ยวพ่อแม่ก็ต้อง เสียชีวิตตายจากเราไปสักวันหนึ่ง จะไปเกาะเมียกิน ก็ไม่ได้ เดี๋ยวเมียก็เบื่อ นะก็ มีผัวใหม่ซะก็พึ่งไม่ได้ หรือตายจากไปซะ ก็พึ่งไม่ได้ นะจะไปยึดทรัพย์สมบัติเป็นที่เกาะที่พึ่ง เดี๋ยวก็ จะต้องอันตรธานจากไปอีก โจรปล้นมั่ง นะไฟไหม้มั่งน้ำท่วมมั่ง จะต้อง ถูกโกงไปมั่งด้วย สารพัดวิธี บางทีอยู่ดีๆตัวเองก็ ทำให้เกิดความเสียหายของทรัพย์สินของตัวเองซะอย่างนั้น นะ ไปติดอบายมุข นะ เอาเงินไปเที่ยวกลางคืนไปเที่ยวผู้หญิง ไปกินเหล้า ซื้อยาบ้า ไปเล่นการเมืองหมดเนื้อหมดตัว ไป ลงทุนที่ผิดพลาดก็หมดเนื้อหมดตัว นะ มันก็ ทำให้เป็นที่พึ่งที่แท้จริงไม่ได้ จะไปพึ่งยศพึ่งตำแหน่ง พึ่งสิ่งใดๆก็ตามที่เป็นสมมุติอยู่ในโลกใบนี้ มันก็พึ่งไม่ได้ เพราะทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ มันจะต้อง เป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์ คือเกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลาง และแตกสลายในที่สุด เพราะฉะนั้น พวกเธอทั้งหลาย จงอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย เธอจงมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งเถิด นะ มีธรรมเป็นที่อาศัย จงใช้ธรรมเป็นเครื่องดำเนินชีวิต เพื่อเธอทั้งหลาย จะได้มีชีวิตที่มั่นคง เพื่อเธอทั้งหลาย จะได้มีความสุขที่ยั่งยืน เพื่อเธอทั้งหลาย จะได้ไม่ เสียโอกาส ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ ในการที่เกิดมา เป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบหนทางอันประเสริฐ ที่จะ ทำให้เกิดความสุขดับความทุกข์ได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น เธอทั้งหลาย จงใช้โอกาสนี้ ใช้เวลานี้ ที่เธอทั้งหลาย ได้มีโอกาสได้ฟังธรรม ได้พบพระรัตนตรัย ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม ที่เธอทั้งหลาย ยังมีสังขารที่ยังพอจะปฏิบัติธรรมได้อยู่ มีลมหายใจ ที่ยังพอปฏิบัติธรรมได้อยู่ เพราะฉะนั้นเธอทั้งหลาย อย่าได้ประมาท ในการที่จะ ทำความเพียร เพื่อที่จะ นำพาตัวเองไปสู่ความพ้นทุกข์ ในอนาคตอันใกล้นี้ โดยทั่วหน้ากัน นะ พระอาจารย์ก็ได้แสดงพระธรรมเทศนา ในหัวข้อ ที่ว่าด้วยเรื่อง นะกาย ที่มีความชำรุดทรุดโทรม โดยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพานด้วยความ เมตตา แก่พวกเราทั้งหลาย มาพอสมควรแก่เวลา ดังนั้น ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญขึ้นตั้งแต่อดีตกาลถึงปัจจุบันกาลทุกสิ่งทุกประการ จงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัย นำส่งให้เราท่านทั้งหลาย มีความสุขความเจริญทุกที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ มีความร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีสติปัญญามีสัมมาทิฏฐิ ปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าไป มีทานศีลภาวนาความกตัญญูกตเวทิตาคุณเป็นต้น ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานทั้งตัวเองและบริวารเทอญ นิพพานปัจจโยโหตุ